ครับวันนี้เรามาดูแกะกล่องมือถือ Redmi Note สิบเอ็ด กันนะครับ ตัวนี้สั่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้ราคาที่ได้มาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาทนะ รวมจัดส่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมสั่งมันจะอยู่ที่แรมหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะ แถมฟิล์มกระจกให้ด้วยหนึ่งแผ่นนะนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับ สเปคมันจะมีสองเวอร์ชันนะครับ อ่า คือเวอร์ชันแรมสี่ความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็แรมหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวแรมสี่ราคาจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนแรมหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อน ตัวนี้นะครับขนาดหน้าจอ หกจุดสี่สาม นิ้วนะ เป็นจอ AMOLED ยี่สิบสี่ บิตนะครับ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ พิกเซลนะครับ ส่วนกล้องนี่กล้องหลังนะครับ กล้องหลังจะมีอยู่ สี่ ตัวด้วยกัน กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะ แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะครับ กล้องมุมกว้างถ่ายอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ แล้วก็กล้องกล้องไมโคร สอง ล้าน แล้วก็ตัวกล้อง Depth Sensor อีก สอง ล้านนะ ก็จะมีกล้องหลังอยู่ สี่ ตัวด้วยกัน ส่วนกล้องหน้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้รันด้วย ซี พี ยู ของ Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ Octa Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะ แล้วก็รันด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม นะครับ Android สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ แล้วก็เวลาเราซื้อมันจะมีแรมสองแบบนะ คือแรมสี่กับแรมหกนะครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นแรมหก ส่วนแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน นะ แล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆของตัวเครื่องเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูแกะกล่องต่อครับ ตัวนี้ผมแกะซีลไว้รอแล้วนะครับ ดังนั้นเวลาเราแกะเนี่ยเราก็แกะง่ายนะครับ ดูที่ข้างกล่องนะเขาจะบอกรายละเอียดนะครับ เวลาสั่งซื้อเราต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าตัวเครื่องที่สั่งส่งมาเนี่ยมันตรงกันไหมเนาะ เราสั่งแรมหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดว่ามันมาตรงไหมนะครับ เพราะว่ามันมีแรมสี่กับกับแรมหกใช่ไหมอ่า หลังจากเราแกะกล่องออกมานะครับ นี่ตัวที่อยู่ข้างในมีอะไรบ้างนะอ่าหลักๆของมือถือรุ่นนี้นะครับ เขาจะยังแถมปลั๊กชาร์จอยู่นะนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยไม่แถมเลยนะ ตัวนี้นะครับ ตัวกล่องแรกที่เราเจอจะเป็นกล่องใส่เคส แล้วก็จะมีตัวเข็มจิ้มซิมนะ แล้วก็คู่มือในนี้นะครับนะก็จะเป็นคู่มือนะ อ่า คู่มือนะครับ มีทั้งหมดสอง สองแผ่นด้วยกันนะครับ สองเล่ม ส่วนเคสจะเป็นลักษณะเคสยางใสนะครับ เคสยางใสที่เราได้มานะครับ ก็เป็นลักษณะเคสยางใสธรรมดานะครับ ก็ใส่แบบพื้นฐานทั่วไปเนาะนะครับ แต่ถ้าไหนที่อยากได้เคสแบบสวยงามก็ต้องไปสั่งเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวเครื่องนะครับ ก็จะถูกห่อมาด้วยพลาสติกเนี่ย ตรงพลาสติกก็จะมีรายละเอียดนะนะครับ บอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ นี่เขาเขียนเพิ่มเติมด้วยนะครับ จอเป็น AMOLED นะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี Plus นะ อ่า นะครับ ถือว่า โอ้ หน้าจอตัวนี้ถือว่าโอเคนะ เป็นแบบ Full เอช ดี Plus ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ดูที่กล้องครับ การออกแบบสวยงามเลย เหมือนกับมือถือรุ่นใหม่ๆที่ออกแบบ ลักษณะของตัวเครื่องเป็นลักษณะแบบแบบเหลี่ยมๆเนาะ เป็นเหมือนกับมือถือรุ่นใหม่อะที่เขาออกแบบกันนะครับ เห็นไหม ก็สวยงามเลยนะครับ สวยงามมากนะที่ผมดูนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ ได้มาในราคา ห้าพัน กว่าบาทนี่ก็ถือว่าคุ้มแหละนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องดู ตัวเครื่องที่ผมดูนะครับ ติดฟิล์มลักษณะเป็นฟิล์มพลาสติกมาด้วยแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาก็แถมฟิล์มกระจกมาด้วยอยู่นะครับสำหรับร้านค้าที่เราสั่ง อ่า โอเค ทีนี้แกะกล่องออกมาอีกเจออะไรข้างในนะครับ ก็จะมีชุดสายชาร์จนะครับ ตัวสายชาร์จที่ให้มาจะเป็นลักษณะสายชาร์จแบบ Type C นะครับ เครื่องรุ่นใหม่เป็นสายชาร์จ Type C ทั้งหมดนะนะครับ แล้วก็ปลั๊กชาร์จเนี่ยก็จะชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับตัวนี้ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวเครื่องต่อนะครับ นอกนั้นในกล่องไม่มีอะไรละ โอเคครับ มาดูการตั้งค่าที่ตัวเครื่องครับ ทีนี้เวลาเราเปิดขึ้นมาก็จะเจอตัวเนี้ยนะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม นะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ส่วนตัวนี้ภาษานะ ก็มีทุกภาษานะครับ เราสามารถเลือกได้ ตัวนี้ผมจะเซตเป็นภาษาไทยเลย ภูมิภาคก็ต้องเลือกเป็นไทยนะ ไม่งั้นเวลาไม่ตรงนะครับ ส่วนข้อตกลงเนี่ยเราก็ต้องยอมรับทั้งหมด จากนั้นก็กดถัดไป อ่า มือถือที่เปิดขึ้นมาใหม่นี่ มันจะยังไม่ถามหา Gmail นะครับ มันจะยังไม่ถามหา อ่า บัญชีเดิมที่เคยใส่เนาะนะครับ เนี่ยเราก็กดถัดไปได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มันแจ้งให้ใส่ซิม เรายังไม่มีก็กดข้ามไปก่อนนะครับ ส่วน Wi-Fi เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นมือถือเครื่องใหม่อยู่ แต่ถ้าจะใส่ก็ใส่ได้นะนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นการส่งข้อมูลวินิจฉัยนะครับ แนะนำให้ปิดลงนะ ตัวนี้นะครับ ไม่งั้นมือถือเรามันจะส่งข้อมูลตลอดเลย อ่า ก็ตัวไหนที่เราไม่เอาก็ปิดลงไปเลยนะครับ อันนี้การตั้งค่ารหัสผ่านหน้าจอ อันนี้ผมจะข้ามไปก่อน อันนี้การตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ นี่ตัวนี้ส่งข้อมูลอีกแล้วนะครับ เนี่ยเราสามารถปิดลงนะครับ อัปเดตอัตโนมัติ พวกโฆษณาอะไรพวกนี้ปิดลงได้นะครับ อ่า ขึ้นอยู่กับการตั้งค่านะ ถ้าเรากดถัดไปเรื่อยๆเลยโดยไม่อ่านเนี่ย มือถือเราก็จะส่งข้อมูลตลอดนะครับ อ่า ตัวไหนที่เราเอาก็ค้างไว้ก่อนได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา อ่า โอเค อันนี้เป็น wallpaper รายวันเนาะนะครับ อันนี้ก็จะข้ามไปนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการแสดงผลหน้าจอนะครับ เราสามารถเลือกได้มันจะมีสองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งก็คือแบบเลื่อนข้างๆ หรือแบบที่สองก็คือกดปุ่มกลางแล้วเข้าไปเมนูข้างในอ่ะนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็จะเห็นรูปลักษณ์นะครับ ตั้งค่า เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้การรีวิวเป็นลักษณะของช่างนะครับ ดังนั้นมันจะไม่เหมือนกับการรีวิวทั่วไปที่เราเห็นนะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับ เวลาเรารันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ การทำงานของเครื่องมันจะเร็วปื๊ดปาดไหมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ตอนนี้มันกำลังเซตค่าเครื่องอยู่ อ่า โอเค ตอนนี้ก็รอนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามือถือที่เราตั้งค่าใหม่เนี่ย เวลามันเข้าสู่การใช้งานเริ่มแรกเนี่ย มันจะทำการเซตค่าตัวแอปพลิเคชันกับ Android ให้ทำงานร่วมกันนะครับ อ่า โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าตาก็ถือว่าสวยงามสดใสนะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้เราจะไปดูข้อมูลการตั้งค่าที่ตัวเครื่องนะครับ ว่าสเปคที่มันมาที่กล่องเนี่ยมันตรงกันไหมนะ ก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ วิดีโอบางจุดถ้ามืดต้องขออภัยนะครับ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะ อ่า เนี่ยครับ ให้เราดูรายละเอียดในนี้นะครับ ว่าพื้นที่ที่ของโทรศัพท์เนี่ย มันความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยมันตรงไหมนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ส่วน แรม หรือ Memory นะครับ ดูว่ามันตรงไหมนะครับ อันนี้เป็นการทำความสะอาดตัวเครื่อง อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ แรม นะครับ รายละเอียดข้อมูลเครื่องทั้งหมดเนี่ย กดเข้าไปตรงนี้ เนี่ยครับ เขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ตัวนี้ แรม หกบวกสอง ใช่ไหม บวกสอง มาจากไหน บวกสอง ก็คือเป็น แรม จากพื้นที่นะครับ มันจะสร้างขึ้นเองนะครับ ซึ่งในมือถือรุ่นนี้มันจะมีแอปที่ทำให้เอาพื้นที่ของมือถือเนี่ยมาทำเป็นแรมได้นะครับ โอเค ทีนี้เราเราจะลองดูที่กล้องนะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านดูว่าความละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ตัวนี้ผมปรับแฟลชที่มือถือที่ถ่ายนะ เพื่อให้มันเห็นภาพข้างในชัดเจนนะครับ เดี๋ยวต้องขออภัยนะ ถ้าไม่ชัดตรงไหนนะครับ ถ้าวิดีโอมันมืดเนาะ อ่า อันนี้ก็กล้องหลักนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะมีกล้องอยู่สี่ตัวนะ มันจะมีกล้องธรรมดานะครับ กล้อง Ultra Wide กล้องไมโคร และก็กล้อง depth นะครับ กล้อง depth จะเป็นลักษณะเป็นความละเอียดวัดลึกนะ ตัวนี้เป็นกล้องธรรมดานะครับ เนี่ยกล้องธรรมดา อันนี้แฟลชนะครับ อันนี้กล้องธรรมดา ทีนี้ถ้าเราอยากใช้ Ultra Wide เราใช้นิ้วสองนิ้วนะครับ หุบเข้า มันจะกลายเป็นกล้อง Ultra Wide ให้เราใช้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราถ่างออกก็จะเป็นกล้องธรรมดา ก็คือการสลับใช้งานกล้อง Ultra Wide กับกล้องธรรมดานะครับ โดยการใช้นิ้วสองนิ้วหุบเข้านะครับ มันจะสลับกล้อง อ่า ถ้าเราอยากใช้กล้องไมโครนะครับ หรือ macro นะ เราต้องไปเลือกที่ตั้งค่าของกล้องนะครับ เนี่ย มันจะมี macro ใช้อยู่ เนี่ยเห็นไหม นี่คือ คือการใช้กล้อง macro เราต้องมาเลือกใช้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราลองไปถ่ายดูตัวหนังสือครับ เห็นไหม ยิ่งถ่ายใกล้ยิ่งชัดนะครับ ตัวนี้ macro สองล้านนะครับ แล้วก็ความละเอียดวัดลึกกับกล้อง depth เนี่ยมันจะทำงานร่วมกัน อันนี้คือ macro นะครับ อ่า โอเค นะครับ เดี๋ยวดูกล้องหน้าครับทีนี้ เดี๋ยวจะดูกล้องหน้าต่อ เนี่ยกล้องยังมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน กล้องหน้านี่อยู่ที่สิบสามล้านนะครับ กล้องหน้า อ่าโอเคเนี่ยครับกล้องหน้าถือว่าชัดนะ สดใสเลยทีเดียวนะครับ อ่าก็ถือว่าโอเค นะครับ ก็มีลูกเล่นเยอะนะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ ผมว่าราคา ห้าพันแปดร้อย นี่ก็ถือว่าคุ้มนะ แต่มันจะมีหลายหลายร้านนะครับ เราลองเลือกดูนะในอินเทอร์เน็ตอ่าในในแอปเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก Shopee Lazada หรือ เจ ดี Central น่ะ ตอนนี้มันเขาจัดโปรแข่งกันนะครับ โดยเฉพาะช่วง Flash Sale นะครับอ่ามันก็จะมีราคาที่ ลดหลั่นกันเยอะเลย นะครับ ถ้าไม่รีบเราก็รอช่วง Flash Sale ได้นะครับ หรือช่วง ช่วงที่เขาจัดโปรเยอะเลยนะครับ เนี่ย ส่วนแอปที่มาพร้อมเครื่องตัวไหนไม่เอา กดลบทิ้งได้เลยนะครับ มือถือรุ่นนี้ดีตรงนี้แหละนะครับ สามารถลบแอปที่มาพร้อมเครื่องได้ด้วยนะ เนี่ยครับ อ่าแอปไหนเราไม่เอาเราสามารถลบทิ้งได้เลย นะครับ แต่มือถือบางเครื่องไม่ยอมให้ลบนะ เนี่ยครับ สามารถลบทิ้งได้ อ่าโอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่อยากใช้มือถือ Xiaomi นะครับ Redmi Note สิบเอ็ด ก็ดูเป็นแนวทางครับ ก็ลองไปเลือกดูในแอปต่างๆนะ ถ้าไปดูของอ ในร้านของตัว Xiaomi เลยก็มีนะ แต่อยู่ประมาณสัก หกพันสองร้อย หรือ หกพันสี่ร้อย แหละที่ผมดูนะครับ อ่าแต่ถ้าเราดูตามร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่เขาสั่งมาขายตามร้านเนี่ยก็จะถูกลงอีกเนี่ย นะครับอ่าโอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ